เราแยกไข่ขาวก็คือเราแจกอยู่แล้ว
ใช่เราเราแยกไข่ขาวออก ไข่ขาวเราจะให้คนอื่น เราไม่ได้ขายเราจะให้เขาใครใครได้เราก็จะวางไว้ตรงนี้ แล้วเขาก็จะขี่จักรยานเขาจะมาทุกวัน
นะก็คือสองส่วนเนาะหนึ่งก็คือวางไว้ตรงนี้ให้กับ
ใช่แล้วแต่ถ้าถ้ามันเหลือเราก็จะไปวางไว้หน้าบ้านของคนเอยทหาร
ใครก็ได้
แล้วเดี๋ยวเขาจะเอาไปโรงพยาบาล เป็นแบบอันนี้ไม่ได้ เขาจะแบบกินทางสายยางอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็จะมีคนมาเอา เราจะวางไว้อย่างเงี้ยเราจะมีคนจักรยานแบบคนที่เป็นป่วยแบบพวกที่เป็นมะเร็ง หรือว่าที่ไม่สบายเงี้ยจะกินไข่ขาวแทนข้าว
นิอ่างเรามาแล้ว ไปเลย
ไอติมไข่
ไอติมไอติม
ไข่เค็ม
ไข่เค็มไข่
แข็ง
ไข่
เบิ้
เบิ้ล
เค็มไข่เบอร์
ลไข่เบิ้ลไข่มันโปะไข่เค็มลงไปอีกทีหนึ่ง
อ๋อก็คือ อ่า
ไม่ อันนี้
คลุกไปแล้วหนึ่งฟองแล้วก็โปะไข่เค็มด้วย
ปกติเป็นไข่อะไรคะที่ถูก
ไข่เค็มแข็งเบิ้ลนี่คือ
จะมีทั้งไข่เค็มแล้วก็ไข่ไข่แข็งด้วยไข่ธรรมดาค่ะ
ไข่ธรรมดาไข่ อ่า
อ๋อก็คือไข่ธรรมดาใส่ลงไปแล้วก็
แล้วก็ ทบ
on top ด้วยไข่เค็ม
ไข่เค็ม อันนั้นไข่เค็มกับไข่เค็มเลยค่ะ
เอาสุดยอด
อ๋ออันนี้ไข่เค็มกับไข่เค็ม
ค่ะไข่เค็มโปะไข่เค็มเลย
แล้วถ้าไข่เค็มเบิ้ลไข่
ถ้าไข่เค็มเบิ้ลไข่นิอ่าง
ก็จะเป็นเอ่อเมนูตรงกลางนั่นแหละแต่ว่ามาโปะไข่สดลงไปอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
อ๋อ โอ้ตัดสินใจไม่ถูกเลยคือแบบเมนูเยอะมาก
เอาละค่ะหลังจากร้านนี้เสร็จนะคะ
ค่ะ
เอ่อ
อาค่ะ
เครื่อง
นอน
เครื่องตรวจน้ำตาลต้องเข้าแล้วค่ะ
ด้านนี้ก็จะเป็นไมโลปั่นนะคะ
ไมโลปั่นฟูจิโกโก้ครันช์
ตัวอ่าถ้าตัวนี้กับตัวนี้คือเมนูเดียวกันแต่ว่าตัวนี้เขาโปะไอติมไม่เฉย
โปะไอติมอ่า
เมนูเดียวกันเลย เขาเขาไฟโก้คั้นกับกับฟูจิโก้คั้นเมนูเดียวกันแต่ว่าตัวนี้โปะไอติมตัวนี้ไม่มีไอติมโปะ
โอเค
อันนี้น้ำโกโก้โอริโอค่ะแต่มีโอริโอไม่มีโกโก้คั้นคอมเพล็กมีโอริโอแต่โรยน้ำข้นโรยผงไมโลเหมือนกันนะคะห้ารายการนี้มีขนมปังทั้งหมดเลยอยู่ด้านล่าง
อ่า อ่าเมียสะกิดผัวเนี่ย
สะกิดหัวดู
อันนี้เป็นเอ่อบลูเบอรี่ปั่นค่ะโปะไอติมโรยนมข้นโรยน้ำบลูแล้วก็มีกล้วยมีสตอบลู
แล้วทำไมต้องสะกิดผัวดูนะพี่
คือสะกิดดูว่าเมียอยากแบบเนี่ยฉันอยากกินอันเนี้
ก็เพราะมัน อยากกินอันนี้
อ่
ย
ทำนองนั้นแหละทำนองนั้นแหละก็เลยทำเมนูนี้ขึ้นมา
า อ่า อันนี้คือ ไข่แข็ง
ค่ะไข่แข็ง
นิอ่าง อันนี้ก็คือ
ผลไม้โยเกิร์ต
ผลผลไม้โยเกิร์ต
จีจา
อันนี้ก็คือจี๊ด
พอไหม
ผลไม้จีจา
จ๊าด
ขออีกหนึ่ง
อันนี้บอกเกีย แล้วก็อันนี้ก็คือภูเขาไฟโกโก้ครันช์
ปอ
เป็นยังไง
เอาไอติมแข็งไข่แข็ง
เอาไข่แข็งก่อนไข่แข็งก่อน
อร่อย
อร่อยไหม
เข้มข้นค่ะ แต่เสียดาย
คือไอติมเขาอร่อยใช่ไหม
เนื้อไอติมอร่อยรสชาติอร่อยไม่หวานมาก
ผมบอกแล้วว่ามันนัว
นัว
แต่แค่เสียดายว่าจริงๆแล้ว texture ที่ถูกเดี๋ยว texture ของไข่แข็งก็คือกินไปแล้วมันจะเหมือน อารมณ์เหมือนช็อกโกแลตที่มันเคลือบอะเวลาเรากินไอติมแม็กอะ
อ่า
เออมันจะต้องเป็นอย่างนั้นแต่เนี้ยมันกลายเป็นรวมกันเพราะว่าเราคนช้าไปนิดนึง
ต่อเออแต่ก่อนหนูเคยกินไม่ใช่แบบเนี้ยคือเขาอ่ะจะเอาไข่
ไปป้าย
ราดลงไปราดลงไปในถังอ่ะ
มา อ่า
ถังค่ะถัง
ถังไอติม
ถังไอติมแล้วเขาค่อยตักตักตักแล้วเอามา
อ่า
ใช่ให้มันแข็ง
ให้เรา
อ่า มันจะเป็นแผ่น
ใช่ใช่ใช่แต่อันนี้คือ
ใช่ค่ะ
เอามาคนเอง แต่ไอติมเขาอร่อยอ่ะ
ไอติมเนื้อดี อ่านี้ผมชอบ
อะไรบล็อกเกอร์เหรอ
ใช่โบเกียวผมชอบ
ไอติมด้านแบบใน
ไม่ใช่น้ำเชื่อมนะคะ
จะอร่อยกว่า
ใช่
เสียดายตรงนี้แหละ
แต่วันนี้เจอเป็นน้ำเชื่อม
ผมชอบกินเมนูสุด
เออปกติเคยกินเป็นน้ำลำไย
ใช่ค่ะเอาลากไปเลยดิ ให้คุณไกด์เรากินเยอะๆเลยคุณไกด์เราได้มีแรง
เป็นยังไงจีจ๋าสมชื่อไหม
จี๊ดจ๊าดค่ะมันจะมี มีอันเนี้ยผลไม้แล้วก็มีสตรอเบอรี่เปรี้ยวแล้วก็ไอติมก็จะไม่หวานมาก
ไอติมเปรี้ยวไหม
มีมีความเปรี้ยวของสตรอเบอรี่อยู่ค่ะ อ่าโอเคจี๊ดจ๊าดได้อยู่สมชื่อค่ะ
อ๋อ เพราะเป็นไอติมเกล็ดหิมะ เหมือนเกล็ดหิมะแล้วเป็นรสชาติเป็นสตรอเบอรี่เชอร์เบต ก็ดีตรงที่
ผมได้ไหม
สตรอเบอรี่สดเอ้ยอร่อย
แต่หนูแบบที่หนึ่งในใจ
อันเนี้ย
คืออะไรที่ไหนใจคือไข่แข็ง
ไอติมไข่แข็ง
คือ signature
ใช่ คือชอบไอติมเขาเหมือนแบบรสชาติมันนัว
รสชาติมันใช่เพราะมันเป็นไข่ด้วยไงแล้วมันเป็นไข่เค็มด้วยอ่ะ
มันเป็นอะไรที่แบบว่ามาต้องสั่งตลอด
ยิ่งเข้ายิ่งกินด้วยกันยิ่งมันๆอ่ะ
อันนี้ก็
โยเกิร์ต
ใช่ค่ะ มีโยเกิร์ตแล้วก็เป็นเป็นน้ำแข็ง
ผมกินนี่
เกล็ดหิมะใช่บดเหมือนเกล็ดหิมะเหมือนเดิม แล้วก็มีผลไม้รวมอะไรอีกแล้วก็มีแอปเปิ้ล
ก็ว่าอยู่ว่า
กล้วย
ตั้งแต่กินมา ไอติมไข่แข็งคืออร่อย
อุ้ยสดชื่น
ส่วนอันอื่นคือธรรมดา
อันนี้สดชื่น
ร้านทั่วๆไปที่ไหนก็มี
มันหายไปไหน
คุยสดชื่น
ไม่ได้ดูแล้วรู้สึกว้าวอ่ะ
สดชื่นหอม
อร่อย
ต้องมา
เพราะมันเป็นผลไม้จริงๆไม่ใช่ผลไม้กระป๋อง มีโยเกิร์ต แล้วอร่อย
กินทั้งวัน
ตั้งแต่เช้ายันตั้งแต่เที่ยงยันเย็นเลยนะคะโอเคฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ครั้งหน้าเนี่ย B หนึ่งสองสามและ B Special วี ไอ พี จะพาไปที่ไหน ติดตามชมกันตอนต่อไปจ้ะ โอเค วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย